제1과 자음.
บทที่ 1 พยัญชนะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตัวอักษรเกาหลีกันก่อนนะคะ ภาษาเกาหลีมีตัวอักษรเป็นของตนเองค่ะ เรียกว่าฮันกึล แต่ก่อนที่จะมีตัวอักษรฮันกึลนี้ ในอดีตประเทศเกาหลีใช้อักษรจีนมาก่อน แต่เนื่องจากว่าอักษรจีนเขียนยากแล้วก็เข้าใจยาก จึงมีแต่คนที่มีฐานะเท่านั้นที่มีโอกาสได้เรียน ดังนั้นในสมัยพระมหากษัตริย์เซจง แห่งราชวงศ์โชซอน จึงได้ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรฮันกึลขึ้นมา ให้ประชาชนได้ใช้กันทั่วไปค่ะ ในปัจจุบัน ภาษาเกาหลีมีพยัญชนะทั้งหมด 19 ตัว แบ่งออกเป็นพยัญชนะเดี่ยว 14 ตัว พยัญชนะคู่ 5 ตัว เอาล่ะ เรามาเริ่มเรียนพยัญชนะภาษาเกาหลีกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูพยัญชนะเดี่ยวทั้ง 14 ตัวกันก่อน ว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
기역, 니은, 디귿, 리을, 미음, 비읍, 시옷, 이응, 지읒, 치읒, 키읔, 티읒, 피읍, 히읒.
ต่อไปเราลองไปดูพยัญชนะคู่ทั้ง 5 ตัวกันต่อเลยค่ะ
쌍기역, 쌍디귿, 쌍비읍, 쌍시옷, 쌍지읒.
ตัวอักษรและการออกเสียงพยัญชนะ
기역,
เทียบเสียงได้กับเสียงคอควายและเสียงกอไก่
니은,
เทียบเสียงได้กับเสียงนอหนู ตัวต่อไป
디귿,
เทียบได้กับเสียงทอทหารดอเด็กนะคะ
리을
เทียบเสียงได้กับเสียงลอเรือและลอลิง
미음
เทียบเสียงได้กับเสียงมอม้า
비읍
เทียบเสียงได้กับเสียงพอพานและบอใบไม้
시옷
เทียบเสียงได้กับเสียงซอโซ่และชอช้างเสียงเบาค่ะ
이응
เทียบเสียงพยัญชนะต้นได้เสียงออ่าง แต่หากอยู่ในตำแหน่งตัวสะกด เทียบเสียงได้เสียงตัวสะกดงองูค่ะ
지읒
เทียบเสียงได้เสียงชอช้างและจอจาน
치읒
เทียบเสียงได้เสียงชอช้างเสียงหนักค่ะ
키읔
เทียบเสียงได้เสียงคอควายเสียงหนัก
티읒
เทียบเสียงได้เสียงทอทหารเสียงหนัก
피읍
เทียบเสียงได้เสียงพอพานเสียงหนักเช่นกันค่ะ
히읗
เทียบเสียงได้เสียงฮอนกฮูกค่ะ เมื่อสักครู่เราจะเห็นว่ามีอักษรบางตัวนะคะ เมื่อเทียบเสียงกับพยัญชนะไทยแล้วจะได้สองเสียง อย่างเช่นตัวเคียอกออกได้ทั้งเสียงคอควายและกอไก่ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อไหร่ใช้เสียงคอควายและเมื่อไหร่ใช้เสียงกอไก่ค่ะ พยัญชนะเดี่ยวที่สามารถออกเสียงได้สองเสียง เมื่อทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นของคำมีหลักการดังนี้นะคะ
기역
แทนเสียงคอควายหรือกอไก่ เมื่อเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์แรกจะออกเสียงคอควาย แต่ถ้าหากเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์ต่อไปจะออกเสียงกอไก่ค่ะ อย่างเช่นคำว่า
개
แปลว่าสุนัข คำนี้ออกเสียงคอควาย เพราะเป็นพยัญชนะต้นของคำ คำต่อไปคำว่า
다고
แปลว่าชุดน้ำชา คำนี้ออกเสียงกอไก่ เพราะทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นของพยางค์หลัง
디귿
แทนเสียงทอทหารหรือดอเด็ก เมื่อเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์แรก จะออกเสียงทอทหาร แต่หากเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์หลัง จะออกเป็นเสียงดอเด็กค่ะ อย่างเช่นคำว่า
당신
คำนี้ทีเกิด ออกเสียงทอทหาร เพราะเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์แรก ทางชินแปลว่าคุณ
두다
คำนี้จะเห็นได้ชัดเจนค่ะ เพราะมีทีกึดทั้งพยางค์แรกและพยางค์หลัง โดยพยางค์แรกออกเสียงทอทหาร และพยางค์หลังออกเสียงดอเด็กค่ะ ทูดะ แปลว่าวาง
리을
แทนเสียงรอเรือหรือลอลิง เมื่อเป็นพยัญชนะต้นจะออกเสียงรอเรือหรือลอลิงก็ได้ แต่หากเป็นตัวสะกดมักจะสะกดด้วยเสียงลอลิง เช่น
자리
แปลว่าที่นั่ง คำนี้รีอึลทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นของพยางค์หลัง แทนด้วยเสียงรอเรือ
팔
แปลว่าแปด คำนี้รีอึลทำหน้าที่เป็นตัวสะกด แทนด้วยเสียงลอลิง
비읍
แทนเสียงพอพานหรือบอใบไม้ เมื่อเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์แรก จะออกเสียงพอพาน แต่หากเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์หลัง จะออกเป็นเสียงบอใบไม้ค่ะ อย่างเช่นคำว่า
보다
คำนี้พิบแทนเสียงพยัญชนะต้นของพยางค์แรก ออกเสียงพอพาน โพดะ แปลว่ามองหรือดูค่ะ คำต่อไป
나비
คำนี้พีอึบแทนเสียงพยัญชนะต้นของพยางค์หลัง จึงออกเป็นเสียงบอใบไม้ค่ะ นาบี แปลว่าผีเสื้อค่ะ
시옷
แทนเสียงซอโซ่ หรือชอช้างเสียงเบา แต่ตามปกติแล้วจะแทนด้วยเสียงซอโซ่ อย่างเช่น
사
แปลว่าสี่ค่ะ และจะออกเสียงชอช้างเสียงเบา ก็ต่อเมื่อเขียนรวมกับสระอี เช่น
시
คำนี้แปลว่าโมงค่ะ และบางคำจะออกเสียงชอช้างเสียงเบาอีก ก็ต่อเมื่อเขียนรวมกับสระที่มีเสียงยอยักษ์ เช่น
쇼
แปลว่าโชว์ค่ะ
샤워하다
แปลว่าอาบน้ำค่ะ
커피숍
แปลว่าร้านกาแฟค่ะ
이응
หากเป็นพยัญชนะต้น จะเทียบเสียงพยัญชนะไทยได้เสียงออ่าง แต่หากเขียนรวมกับสระที่มีเสียงควบกล้ำยอยักษ์ หรือวอแหวน อย่างเช่น สระยอ สระโย สระวี และสระวอ ให้ออกเสียงคำนั้นตามเสียงสระที่เขียนรวมอยู่ด้วย และหากเป็นตัวสะกด ตรงนี้จะแตกต่างกันออกไป ให้ออกเป็นเสียงงองูค่ะ เมื่อเป็นพยัญชนะต้นออกเสียงออ่าง อย่างเช่นคำว่า
오
แปลว่าห้า
이.
แปลว่าสองค่ะ เมื่อเป็นพยัญชนะต้นและเขียนรวมกับสระเสียงยอยักษ์หรือวอแหวน ให้ออกเสียงตามเสียงสระนั้น อย่างเช่นคำว่า
여자
คำนี้เราไม่อ่านว่ายอจา แต่จะอ่านว่ายอจาไปเลยค่ะ ยอจาแปลว่าผู้หญิงค่ะ
위
คำนี้เราก็ไม่อ่านว่าอวี แต่อ่านว่าวีไปเลยค่ะ วีแปลว่าบนค่ะ
외
คำนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราไม่อ่านว่าอแว แต่ให้อ่านว่าแว แว แปลว่าทำไมค่ะ เป็นตัวสะกดจะออกเป็นเสียงงองู อย่างเช่นคำว่า
방
คำนี้อีอึงทำหน้าที่เป็นตัวสะกดจึงออกเสียงงองู พัง แปลว่าห้องค่ะ ต่อไปเป็นคำว่า
강
คำนี้อีอึงทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเช่นกัน จึงออกเสียงเป็นเสียงงองูค่ะ คัง แปลว่าแม่น้ำ
지읒
แทนเสียงชอช้างหรือจอจาน เมื่อเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์แรกจะออกเป็นเสียงชอช้าง แต่ถ้าหากเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์หลัง จะออกเป็นเสียงจอจานค่ะ อย่างเช่นคำว่า
자다
คำนี้ชีดเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์แรก จึงออกเป็นเสียงชอช้าง ชาดา แปลว่านอนค่ะ
자주
คำนี้ชีดเป็นทั้งพยัญชนะต้นของพยางค์แรกและพยางค์หลัง โดยชีดที่เป็นพยัญชนะต้นของพยางค์แรกออกเสียงชอช้าง และชีอึดที่เป็นพยัญชนะต้นของพยางค์หลังออกเสียงจอจานค่ะ ชาจู แปลว่าบ่อยๆ หลังจากที่เราได้เรียนพยัญชนะเดี่ยวกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาลองดูพยัญชนะคู่กันบ้างค่ะ
쌍기역
แทนเสียงกอไก่เสียงหนักค่ะ
쌍디귿
แทนเสียงตอเต่าเสียงหนักค่ะ
쌍비읍
แทนเสียงปอปลาเสียงหนักค่ะ
쌍시옷
แทนเสียงซอโซ่และชอช้างเสียงหนักค่ะ
쌍지읒.
แทนเสียงจอจานเสียงหนักค่ะ หลังจากที่ได้รู้จักพยัญชนะในภาษาเกาหลีทั้ง 19 ตัวกันไปแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนวิธีการเขียนกันบ้างค่ะ วิธีการเขียนพยัญชนะจะมีลำดับการเขียนดังนี้ค่ะ คือเขียนจากบนลงล่างและจากซ้ายไปขวา เราลองไปดูวิธีการเขียนพยัญชนะเดี่ยวทั้ง 14 ตัวกันก่อนเลยค่ะ ลองไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ
기역, 니은, 디귿, 리을, 미음, 비읍, 시옷, 이응, 지읒, 치읒, 키읔, 티읒, 비읍, 히읗.
หลังจากที่ได้เรียนการเขียนพยัญชนะเดี่ยวทั้ง 14 ตัวกันไปแล้ว ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนพยัญชนะคู่อีก 5 ตัวกันนะคะ
쌍기역, 쌍디귿, 쌍비읍, 쌍시옷, 쌍지읒.
ต่อไปเราลองมาหัดทำแบบฝึกหัดการฟังกันดูนะคะ แบบฝึกหัดการฟังบทที่ 1 แบบฝึกหัดที่ 2 ให้วงกลมพยัญชนะตัวที่ได้ยิน ข้อ 1
니은,
ข้อ 2
쌍기역,
ข้อ 3
기역,
ข้อ 4
리을,
ข้อ 5
미음,
ข้อ 6
피읍,
ข้อ 7
티읕,
ข้อ 8
디귿.
ข้อ 9
히읗.